ถ้าผมจะบอกคุณว่าสิ่งที่คุณทำในตอนที่เบื่อ หรือแค่ทำเพราะมันสนุก อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณสามารถที่จะสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่น คุณจะเชื่อไหม เราทุกคนถูกสอนให้เชื่อว่าความสำเร็จนั้นมันต้องมาพร้อมกับวินัย ต้องขยัน ต้องอดทน ต้องตั้งใจ แต่ถ้าจริงๆแล้ว ความสนุกนั้นน่ะ คือสิ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน คุณจะคิดว่ายังไง ในวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องนี้กันครับ Cariber คอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของตัวจริงตัวตึงจากหลายวงการมามากมาย ในรูปแบบที่ย่อยง่าย เข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มการศึกษาที่ขาดหายไปของคุณครับ เลือกเอาเองเลยครับ ว่าอยากจะศึกษาในด้านไหน สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยเหมือนกันครับ โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ นักเทนนิสลำดับต้นๆ เขาไม่ได้โตมากับไม้เทนนิสตั้งแต่เกิด แต่โตมากับสเก็ตบอร์ด วิ่งเล่นไปทำทุกอย่างที่อยากลอง มันทำให้เขาเข้าใจการเคลื่อนไหวของร่างกาย สนิทกับร่างกายตัวเองมาก จนงานอดิเรกเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เขามีลูกเล่นและ footwork ที่เป็นเอกลักษณ์ในการเล่นเทนนิสของเขา จึงทำให้เขาโดดเด่นมากกว่าใครๆ เลโอนาร์โด ดาวินชี เขาไม่ใช่แค่นักจิตรกร แต่เขาเป็นนักคิด นักทดลอง วิศวกร เป็นแทบทุกอย่างบนโลกนี้ที่จะเป็นได้ นั่นก็มาจากแค่ความขี้สงสัยของเขา มันทำให้เขาสร้างผลงานศิลปะที่ยังคงเปลี่ยนโลกได้จนถึงทุกวันนี้เลยครับ แต่ก็โอเคแหละ คนที่ประสบความสำเร็จได้นั้นนำงานอดิเรกที่ตัวเองมีไปต่อยอดได้ แต่แค่งานอดิเรกเพียงอย่างเดียวก็ทำให้ประสบความสำเร็จไม่ได้ งานอดิเรกมันไม่ใช่การหนีชีวิต มันไม่ใช่การหนีจากโลกความจริง มันคือสนามฝึกซ้อมชั้นดีเลย เหมือนเวลาคุณได้เล่นเกมและใช้สูตรโกงดีๆนี่เองแหละ และถ้าคุณเห็นว่ามันช่วยสร้างความสำเร็จได้ยังไง คุณจะมองงานอดิเรกที่มีไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลย เริ่มกันที่ 1 ครับ The Generalist Effect มนุษย์เป็ดที่โลกต้องการ ทุกวันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันมากมายเป็นวงกว้างแล้วนะครับ การเป็นเป็ดเนี่ย ซึ่งเราก็เคยทำคลิปเนื้อหาการเป็นเป็ดมาแล้วเหมือนกัน ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ คนเราเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านใดสักอย่างอยู่เสมอ ต่างก็พยายามเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อหนึ่งอาชีพ เพื่อหนึ่งตัวตน แต่โลกใบนี้มันก็ไม่ได้หยุดนิ่ง มันเคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอด แถมมันก็เปลี่ยนเร็วเกินกว่าที่มันจะเป็นซะด้วยสิ เมื่อมันเป็นแบบนั้น เมื่อถึงจุดหนึ่ง การเป็นผู้เชี่ยวชาญ มันก็จบเห่กันหมด แต่การเป็น generalist หรือเป็นเป็ด พวกเขาจะปรับใช้ปรับตัวในสิ่งที่ทำได้ การเป็นเป็ดเหมือนเป็นคนที่มีความหลากหลายอยู่ในตัว ที่จะสามารถอยู่รอด เติบโตและปรับตัวได้ เหมือนกับเฟเดอเรอร์ในช่วงต้นคลิป ที่หยิบทักษะจากหลายสิ่งที่เขาทำจากหลายกีฬาที่เขาเคยเล่น มาหลอมรวมกันจนกลายเป็นสไตล์การตีเทนนิสเฉพาะตัวของเขา สมองของคุณจะสร้างจุดเชื่อมโยงหลายจุดเข้าไว้ด้วยกัน จนพัฒนากลายเป็นความสามารถใหม่ที่มันเป็นคุณจริงๆ หรืองานศิลปะของเลโอนาร์โด ดาวินชีที่ดูมีชีวิตขึ้นมาได้นั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งต่างๆที่เขาวาดไว้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือสิ่งประดิษฐ์ที่เขาออกแบบ ซึ่งงานอดิเรกเนี่ยจะสามารถฝึกให้คุณกลายเป็นเป็ดที่มีคุณภาพได้ครับ และในปัจจุบันเนี้ยมันก็มีงานอดิเรกหนึ่งที่ตอกย้ำเรื่องนี้สุดๆ และการจะเริ่มงานอดิเรกงานนี้เนี่ยมันง่ายกว่าที่คุณคิดไว้เยอะมาก เพราะนั่นคือการเป็น content creator ครับ เพราะทุกครั้งที่คุณถ่ายรูป ถ่ายคลิป ตัดต่อ หรือเล่าเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณกำลังฝึก skill ที่เรียกว่าการสื่อสาร การมองโลก และความเข้าใจมนุษย์ ตอนแรกๆอาจจะเริ่มเป็นงานอดิเรก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันทำให้การสื่อสารของคุณนั้นมันชัดมากขึ้น ความมั่นใจ ความคิดสร้างสรรค์เองก็มากตามไปด้วย และนี่ก็คือความลับที่ไม่ค่อยลับเท่าไหร่ ที่มีแต่ครีเอเตอร์เท่านั้นที่จะเข้าใจ เสียงเพลงนั้นมันสร้างเรื่องราวได้มากจริงๆ ผมคิดว่าคนตัดต่อเนี่ยจะเข้าใจกันดีครับเรื่องนี้ ว่าการเลือกเพลงที่ใช่กับเรื่องราวที่จะเล่านั้น มันโคตรจะยุ่งยากเลย ไหนจะการเลือกฟอนต์ตัวหนังสืออีกใช่ไหมครับ แค่นี้ก็เสียเวลาเป็นวันๆได้แล้ว การสร้างคอนเทนต์นั้นมันไม่ได้สอนให้คุณสร้างสรรค์แต่สิ่งต่างๆอย่างเดียวเท่านั้น มันสอนให้คุณรู้จักมองสิ่งเล็กๆรอบตัว และหาทางต่อยอดมันให้กลายเป็นสิ่งใหม่ ในแบบของคุณเองด้วย 2. Network Effect การสร้าง Connection งานอดิเรกนั้นนำพาผู้คนมาเจอกัน เข้ากลุ่มเล่นกีฬากลุ่มวาดรูป กลุ่มถ่ายรูป เผลอๆแป๊บเดียวคุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว บางทีสิ่งที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณทำ แต่อาจจะเป็นใครที่คุณได้เจอระหว่างทาง โอกาสดีๆเนี่ยจะซ่อนอยู่แถวๆนี้แหละ เพื่อนที่คุณไปถ่ายรูปด้วยกันในวันนี้ ในวันต่อไปอาจจะเป็นผู้ร่วมธุรกิจของคุณก็ได้ งานอดิเรกสร้างกลุ่มคน และกลุ่มคนก็สร้างอนาคต 3. ลดความเครียด ความเครียดนั้นเป็นพิษ หลายๆคนก็คงเข้าใจกันดี มันขจัดความคิดสร้างสรรค์ ทำให้ตามืดบอด ทำให้หมดไฟ ทำให้ดูแล้วจะใช้ชีวิตได้ลำบากมากขึ้น แต่งานอดิเรกเนี่ยเป็นเหมือนกับปุ่มรีเซ็ตระบบสมองที่ร่างกายของเรานั้นต้องการ บางทีพักบ้างสักนิด แล้วผ่อนต่ออีกสักหน่อย เรื่องยากๆและเรื่องที่มันตันๆอยู่ก็อาจจะแก้ไขได้ง่ายขึ้น ไอน์สไตน์แก้โจทย์สมการได้ออกระหว่างที่เดินพักนั่งเล่นอยู่ที่สวนสาธารณะ ส่วนสตีฟ จ็อบส์ก็ได้แรงบันดาลใจในการสร้างฟอนต์ของ Apple ได้เพราะตอนเข้าคลาสออกแบบตัวอักษร มันก็ฟังดูตลกนิดนึงนะ ที่การหยุดพักทำให้คุณไปต่อได้ ถ้าไม่มีงานอดิเรก คุณอาจจะถูกความเครียดบดขยี้จนเละไปเลยก็ได้ครับ และทั้งหมด 3 สิ่งนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไง คุณจะหางานอดิเรกเจอได้ยังไง มันไม่ใช่ว่าแค่ทำอะไรที่มัน productive ก็พอแล้ว จงเลือกทำในสิ่งที่มันจุดไฟคุณได้ อะไรที่มันทำให้เราลืมเวลาไปเลยตอนทำมัน ซึ่งมันแบ่งได้เป็น 3 อย่างคร่าวๆดังนี้ครับ 1. Physical hobbies งานอดิเรกทางกาย ก็ตามชื่อเลยครับ อะไรที่มาใช้ร่างกายทำเป็นหลัก เช่นการวิ่งก็ดี การฝึกศิลปะการต่อสู้ก็ดี การเต้นก็ดีครับ มันจะช่วยสอนเรื่องวินัย การจับจังหวะ และความสม่ำเสมอให้กับร่างกายของคุณ 2. Creative Hobbies งานอดิเรกเชิงสร้างสรรค์ เช่นวาดรูป การออกแบบ การเล่นดนตรี การเล่าเรื่อง มันจะช่วยคุณสร้างบางสิ่งขึ้นมาได้จากศูนย์เลยครับ และ 3. Content Creation มันเป็นงานอดิเรกที่กว้างมากที่สุด แถมเข้ากับโลกปัจจุบันได้ดีเลยทีเดียว มันไม่ใช่แค่การเล่น แต่มันคือการลงมือทำ การสื่อสาร การสร้างแบรนด์ สร้างผู้ชม ที่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ อาจจะเป็นการทำช่อง YouTube ก็ได้ หรือไม่ก็ทำไลฟ์ TikTok ขายของ ทุกอย่างนั้นก็นับเป็นการสร้างคอนเทนต์เหมือนกัน สุดท้ายนี้ อย่ามองว่างานอดิเรกมันเป็นแค่ของเล่น ให้มองมันเป็นพื้นที่ที่คุณจะสามารถฝึก ลองผิดและลองถูกได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จมันไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ แต่มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณรักจริงๆ และทำซ้ำได้ทุกวัน งานอดิเรกอาจจะดูไร้ค่าสำหรับบางคน แต่วันหนึ่ง มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณไม่เหมือนใครเลยก็ได้ มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเป็นตัวคุณจริงๆเลยก็ได้ครับ Spark MiND ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ